ไม้ไผ่อย่างยังได้ใหญ่ล้ำเหลือนี่ เนี่ยกะไม้ไผ่ยักษ์อะ
เป็นห้องไม้พยักเอีย
โอ้ยักษ์แต่ยักษ์ว่า
จังหวัดสุรินทร์มาแอล
โอ้อาจารย์
เคยซื้อไปปลูกจังหวัดสุรินทร์ไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก
โอ้มันใจ
หลายครั้งแล้วเคยซื้อไปปลูก
เออ นะ
จังหวัดสุรินทร์เพิ่นเอาไปปลูกมันไม่ใหญ่นะ
ตะกี้ตะกี้น่ะตะกี้นั่งรับอยู่อ่ะตู้เจ้ามากับลังปันให้พอเนี่ย
นั่งรับอยู่
จ้างเนี่ยเหียนี่เออเออ เป็นแหล่งเรียนรู้ของงานการมาดูว่าการ
จ้า เปิ้นมาแอลก็ค่อยเย่เปิ้นพอ
เนาะ
แล้วกับปันเป็นพอเนาะ
แอ
เออน่ะ
ปันเงินกับไม่แค้นเนาะ
เจ้า
อีแม่เมื่อก่อนแม่มอนเขาก็ยังเงี้ยคืนมาเอาตามกลมเห็นนะแล้วก็ปันน่ะ
เจ้า
อันอิดพายกะ
เจ้า
ยังได้จ่วยปุ่นอยู่น่ะ
ก็กันไปเย่ก็ขึ้น
แล้วก็ดีดกงน่ะ
จะคว้างจะทิ้งไปแต่เนาะ
โอ้อีแม่ตา
จ้ะ
มันจะเสี่ยงรุ่นอีแม่นี่กันนี่
ก็ก็จะก็สงสัย
เออมันมันแบบมีไผ่มานี่แล้ว
วันนี้ให้มาเลยนั่นเจ้าเว้ย
เออน่ะ อืม
กันหกเจ็ดสิบไปที่นี่มาอยู่ห้
เออ
โอ้อาจจะบ้าง
ที่นี่อยู่
เออ บัดเดี๋ยวต้องเฮือกันละอีแม่
เจ็ดสิบ แม่เจ็ดสิบแปดจากเจ็ดสิบเก้าฮะ
เออ
นั่นแม่นั่นอย่าสั่งเนาะ
หกสิบไป
เจ็ดสิบหกขนาด
หกสิบเจ็ดกาโอ
ว้าวท่านเจ้าเอ้ยเจ็ดสิบไปฮะ
้ อืมเจ็ดสิบไปนี่ดูสตา
แล้วออนเขามาแอวจังหลินเขาว่า
อืม
กำลังได้ได้สิบแปดสิบเก้าเนี่ยเอาฝาธนาคารในหกสิบ เขาใครหูฮะ
เอ อ โอ้สุดยอดตา
ไอ้กี่ไอ้กี่ละอ่อนน่ะดูน่ะเออใครทำก็เป็นน่ะนะกันมามามาปันเป็นพุทธปันเป็นพุทธ
นักเรียน
<laughs> มันนึกว่ายังไงกะ
เออง่าย
เออหันเย่นี่ว่าง่ายไอ้เนาะ
เออเออ
ถ้าเรามาเย่พระดูกา
เออ
ว่ามีเห็นข้างนึงเพิ่นก็มาตุยท่านเจ้าเนี่ยมาตุยเจ้าแป๊กลูกระยองมานะ
เออเออเออ
แบบอีขายดีก็เลยตาเพราะแม่เห็นเอ้าตาจ้องก็ทำเป็นเป้าเรื่องอะไรฉันจะทำไม่เป็น
เอ๊ะ
ไปเลยถ้าเธอทำได้ฉันจะให้รางวัลเธอทำไม่ได้ฉันจะปรับอย่างยุ่งอยู่ไปไปเย่ไปไหน
เออ
บ้านอีนักท่องเที่ยวมานักหาจัก อย่างที่บ้าก็ไป โยมแม่หันเอาไปทำไมไม่เสียค่าปรับฉันก่อนได้เปล่าบายบายใครหูกันนั้น
เออ โอ้สบายสงบเย็นดีเนาะ
จ้า
เออ
อันหมอเป็นผ่าตัดที่โรงพยาบาลเชียงใหม่น่ะ
อืม
อยากลองนะลองเลยเนี่ยไปลองที่ได้ก็จ้า
อืม เออเออเออ
โอ้น่ะหนูไม่เอาแล้วเนอะยายเนอะน่ะ
อ่าอ่า
ผ่าตัดคนไข้ง่ายกว่านี้สิ
<laughs>
ใครโหกันแล้วหมอเนี่ย
เออ
ให้ปรับจางปันฝ่ายนะ
เออ โอ้มันต้องใจทักษะหลายอย่าง
จ้า
มันต้องเหียนต้องต้องพุทธมาก่อนนะเนาะเออนะ
เจ้า
เออไม่ก็ใหญ่แต่ใหญ่ว่าเปิงไว้ไม่ไผ่ยักษ์แต่กะ โมสังโค รุ่นนี้นี่ยังจะมีแหมก่อนนี่
โอ้ ว่า
ฮะ
เจ้าเทพไปเอาในหมั่งสิฮะเจ้าลุงซิ
อืม
เอ้า
ตั้งร้อยจิ๋วกันนะ
เออ
ป๋า
ใหญ่แต่แต่
ป๋าไม่อยู่ร้อยจิ๋ว
จ้า
ปาดมันก็คือเสาไม้สักใหญ่ๆนี่เองอะเนาะ ใหญ่ๆแต่แต่
มีสวนด้วยนะตัวลุงไปเอาแล้วก็ป้าเป็นไป
โอ้ เดี๋ยวอันมาด้วยกันหลายๆก่อน
วันที่
ต้องมานอนเพื่อ
วันที่เช้าห้าผ่านอยู่
เนาะ โอ้ได้กันอาจารย์ก็
สวนไทยยักษ์ไทยยักษ์
ไผ่ยักษ์นี่นะเอาอันเดี๋ยวจะเอาให้อาจารย์สาธิตไปปลูกเลยหลวงพ่อเป็นเตรียมไว้แล้วเองนะ
เออ
ผมจะเป็นเจ้าภาพพ่อไผ่ยักษ์เนี่ย ตายังดีอยู่แว่นกลมใส่
ก็มีอยู่เอ๊ะสำรองอยู่
อ๋อสำรอง
ที่จะเป็นก็ใส่อยู่
เออ
จ้ะ
อันนี้กว่าเขาว่าแกนอนเริ่มใส่นี่เนาะฮะ
จ้ะ
แฮลเล่
นะ
เออ
ไปของเด็กที่
มันใส่แต่ก็ขึ้นจะได้โอ้ลำคาญเนาะ
เออเออจ้ะจ้ะ
เนี่ยเนาะเงินมือซิที่ไหนเนี้ย
จำเป็นแต่แต่ก็เอามาใส่อยู่
อืมอืมอืม
ฮะ
ทำเงินที่เงินมือซิที่ไหนเนี้ย
ซิกแฮะ
เออพังเงินไปซิกันละ
ไปร้อยเช้าเช้า
เออ
อยู่ของเขาอยู่ที่หัวโบสอยู่ก่อน ขึ้นหกพอหกแม่แต่แม่บอกว่าเช้าสุดแท้
อืม
ก็แต่อัน แต่ที่นำผมเขาอยาก
หมดบุญแล้ว
แม่มาดา
จ้า
แม่จะหายิงเขาเนาะ
หมดบุญแล้วก็ใครนี่
ติดติดโทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์
เออ
ออนเดียวจะเป็นอย่างนั้นไหมติดโทรศัพท์นั่นนะ
อันน่ะ ติดโทรศัพท์
อืม อันที่เป็นอยู่ในวัดอย่างนี้เป็นจิตอาสาก็ไว้นะจ๊ะ
เปิด
เจอกัน
ประชุมกับอัน กรรมการชมรมผู้สูงอายุเป็นจัดเวรกัน
บดนี่เอามาไหมเนี่ยก็เนอะ
อืม
ทำความสะอาดวันละสองคน
อ๋อนี่ชมรมผู้สูงอายุเนาะ
ความสะอาด อันนี้แต่
ผู้สูงอายุกันละสองคนเจ้า
โอ้นะ
แต่หมู่หอทำพ่อผ้าแต่ไปคิดอาสา
อ่าอ่าอ่าอ๋อชมรมผู้สูงอายุ
จะต้องมีนักที่ข้าบด
บ้านหนองบัวเขาเนาะ
ชิปไป
อ๋อ โอ้ได้บุญหลาย วัดสะอาดสะอาด
อาหาร
ตัวจะถามพี่เจ้ากัน
ทำที่เจ้าก็นอนเนาะ
เออ
โอ้บ้านไตลือ
บ่อนั้นมาใหม่ฝาแต่นะเอาไม้ทำคนเดียวเงินไปไหนอ่ะเงินก็สึกแล้ว
บ้านไตลือ โอ้อันนี้งามกว่าปุ่นนี่อาจารย์ ที่อันปุ่นมันมีอย่างเนาะ
อ่าอันนี้ก็
ได้พอ
ไปซับ้
โอ อันนี้
ซื้อ ซื้อบ้านยกมาเป็นหลังมาก็
ซื้อ เอามาแปลงเนาะ
ยกมาตั้งยกมาตั้งก็มาเสริมแปลง
เออเอออันติ
ขึ้นมา
กันนี่จะเหมือนกัน
อืม
อ่าข้าวอย่างนี้อากาศ
อันนี้ก็ นั่งทำโชว์หน่อยอันนี้ทำโชว์หน่อย
ทำโชว์เนาะ
ว่าเออปุ่นแปลงแต่ก็อาจจะว่าใครจับแต่หกอ่า
อ๋อ
อาจารย์เจ้าอาวาสเป็นกับแปลงขึ้นมา
โอ้อาจารย์อาจารย์
แปลงตีมันครบ
อันนี้บุพการีของ
หมู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองนี่วะอ่า
ชาวบ้านนี่เนาะเอาไว้นี่เนาะ
อ่า
รุ่นเก่าแล้วเนี่ยที่รุ่นนี้ก็มีนี่
คนเฒ่าคนแก่
ถ้าแปลงยังยังอันมันมีไผ่รักษาเนาะถ้ามีคนรักษาอย่างอีกอะ
อ่า นี่อาศัยหมู่คนเฒ่าเปิดมาทำกิจกรรมอีก
ดี อันนี้โกโกโบริ
<laughs> ผู้ใหญ่เก่า ผู้ใหญ่บ้านนี่
เออ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวเนี่ย
โอ้
เปิดสร้างตอนเปิดสร้างอุโบสถ
เหรอ อ๋อ
เขายัง มาตันเป็นเน้นน้อยตันมาเป็นคนเฒ่าจำศีลเนี่ย
อ๋อ นี่นะ
อ่าพอท้องเนี่ยเป็นเป็นคนเฒ่า
อ๋ออันนี้เป็นเป็นนั้น
คนเฒ่าจำศีลนะก็เป็นเล่านั่นเล่านี่ก็มาจำศีลที่วัดวันพระวันศีลแต่เป็น
เป็นเป็นทหารด้วยเนาะ
ทหารเก่า
โอ้ อันนี้ของแต้เลยนี่ทำเหมือนนี่หมดเลย โอ้สตาญาติโยมนี่ดู เอ๊ะเปิ่นจะอยู่ในห้องอย่างเงี้ยกะครัวไฟเปิ่นอ่ะ
อ่า เนี่ยในห้องเอี้ยเกิดมาก็ สูงไว้กันจะเอี้ยนะคุณว่า
อ๋อ
เรา ใกล้ๆกับพูดกับล็อกเดียวเนาะ
อ๋อ
ตื่นมากับแปลงกับเข้ากับปลาเลี้ยงเข้ากันในห้องแค่เนี่ย
อ๋อ นี่เข้ากันในห้องนี่รับก็รับไปเนาะรับรับก็ลูกก็
ลุกแล้วสุดสุดดำนะคนว่า
เออ
ดำมุ่งดำ
เออ จะเป็นสีดำแหละมุ่งแหละ
มุ่งสีดำสุดดำ
สุดดำอืม
สีดำน้ำเงินน้อยนะแต่ว่าสุดดำ
เป็นตอเนาะนี่เนาะจ้ะเนาะ
สุดต่อ ต่อ
เออสุดผ้าตอผมเคยใจแต่ว่าเป็นสีขาว
ไปหน่อยแม่ถูกไป
เป็นมอนอย่างทำสีขาว
ได้คนมาจะขอ
เออหมอน อันนี้หมอนใจแล้วนี่
ใจตัวอย่างด้วยก็เอามาโชว์ไว้นี่เลย
เออนี่เหมือนกับใจแต่ผ้าคว้าก่อไว้อย่างอันเองเนาะ เออ
อันนี้ครอบครัวนี่เป็นกับของเก่า คนเฒ่าคนแก่เป็นเสียชีวิตไปก็ขอบริจาคเป็นมาไว้โชว์
อืม
บางบางหืนเนี่ยอายุเป็นร้อยแล้ว
โอ้เปิ่นเปิ่นมีตีเก็บของอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> สิ้น อ่าเป็นเป็นขวนขวนไว้ครัวนะ
ขวน ขวนไว้ครัว เอ่อ อ่าแปะเปิ่นวางนอน อ่าเพราะมันจะเข้าครับตัวนั้นได้ง่าย เป็นตัวล็อกไว้เนาะอาจารย์เนาะ ล็อกมาเฮือน โครงสร้างมันหนี อันนี้ตามแบบแต่นี่ ท่านอาจารย์ใหญ่สุดยอดเลย ตะหีบสมบัติแน่นหนาละหีบก็บริอ่ะ หีบสม
เก่าโบราณ
สมบัติ โอ้เตเตเตสุดยอดเนี่ยสิ่งโมนี้เป็นของมีค่าเป็นของ เป็นภูมิปัญญาอันนี้ไม่ซักแผ่นเดียวเลยกันนี่ ต้นเดียวเอามาแกะเป็นอันเนี้ย
ฝ่าเข้า
ฝากเข้าก้นให้ก้นเข้าเนาะ
คนเข้าข้าวเหนียวมัดคนนั่น
อืม บัดเดียวนี้เขายังเข้าอันเดือยเข้าอย่างอันนี้เป็นต้นดุนเลยอ่ะ แต่สมัยนั้นมันต้นไม้นักอาจารย์ ไม่ซักนัก
ก่อนที่จะเข้าเอาเข้าใส่แอปใส่กระปุกใส่กระติบ
อืม เอาก้นก่อนเนาะ
คนท่านก่อน
ก้นก็พึ่งไว้สักกำนะ
เพราะอันมันจะได้
อืม
ในจะเนี่ย
อืม ดู อันนี้มาหล่นหลังแล้วนี่ อันโคมไฟนี่
อืม
มังกรมี
ก่อน
เอ่ออ่าอันนี้สวย จุดซักล่างจุดสวยนี่เนาะ
ปองเยี่ย
อ่าปองเหี่ยวก็มีนี่ เออปองเหี่ยว
ปองเยี่ย
สมัยก่อนยังอีกได้นะเนาะ เออปองเหี่ยวปองหยังนี่อยู่บนบ้านบนเห็น
ตั้งลมนี่เป็นซิกมาเนาะ
อ่าจิกมาอ่า อันตั้งพูดนี่ อ่าบ้านรุ่นใหม่กะ
หรือไม่เป็นกุฏิเจ้าอาวาส
อ๋อท่านอาจารย์โยฮันกะ
ก็ เจ้าอาวาสอยู่
สร้างไว้ล่ะ
สร้างไว้ก็อยู่โดยบังเกิดก็มานอนนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่านี่กงก่อนนี่ได้ยิงอยู่นี่
เป็นว่าจันจับฉลกอย่างเป็นพวกน้อง ฉลก
อ๋อฉัน
คนมันจะ ตกปราชิกเห็นเปิดก็เลยจะได้ห้องมาตั้งเพจ จับฉลกดีพวกตอนนั้นเปิดก็บ่ใครสบายด้วยยังด้วยหลายอย่าง
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
เจ็บเป็นแค่
มีก่อนนะเนาะเปิดนั้นว่าฉันลกไว้นี่เนาะ อยู่อันข้างทั้งปุ่นทั้งเพลง อันนี้เป็นหลองเข้าเนาะ
หลองเข้า
อ๋อ
ไม่เข้าหลองเข้า
เข้าหลองเข้าติดตามเข้า เอ่อต่อมาอัน ถ่ายทำมันครับลือเต็มนี่ก็จะม่วนปันได้นี่ <laughs> เอาอีปอมันมาสอนฝึกครับลือมาสอนครับลือ เสวียน อันนี้อันคล้องใส่ปากอาจารย์ก็ว่าอย่าง
แม่กันโอ้ด้วยด้วยกัน ไป บนแฮด้วยแต่งปลาด้วยหมดกอ
โอ้
เราอาจจะใส่อยู่
แสดงว่าป่าตัวใหญ่นี่
มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กฟองใหญ่ฟองเล็ก
สุ่มป่าห้องใหญ่ห้องเล็ก ถัง อ่า
มันใจกันแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
มันใจแล้วเดี๋ยวนี้ อ่า
ยุคเปลี่ยนสมัยไปเห็น
เป็นเป็นสมัยกลายเป็นของเก่าไป อันนี้ได้ได้งบได้อย่างมากหรือว่าทุนจกกระเป๋ากัน
เราวัดระดมกันนะกัน
หลวงพ่อ เอาระดม
วัดในวัด
เออ จัดจัดวัดได้งามมาอาจารย์นี่
เจ้าวัดเป็น ดำเนินการ
วิสัยทัศน์ธรรมดา คนอย่างอีมันคง สุดยอด จะทำได้อย่างอิ่มใจง่ายเนอะ ที่จะปาสถามาแอลโอ้ยังอีกาได้หันยังอีเป็นเรื่องใครมา
สาธุ มาแอลเนาะ มาแอล
เออใส่ไม้นั่นงวดต่างเนาะอันนี้เวลามีงานอย่างก็เอาไปออกงานอะไรจ้ะล่ะ
ขบวนแห่นั่นนั่นนี่นี่จ้า
เออ
ขบวนแห่กันแห่ครัวตานกัน
เออเออพอตานให้เขาท่า <laughs> โดนโดนน้ำโดนน้ำท่วมมันก็อยู่ได้น่ะ
ช่วง
<laughs> น้ำท่วมถึงบนมันน่ะ เออ
ไหลไปกำ
ตอนตอนนั้นก็ร้อยเลยกันนี่เนาะ
ไหลยับกันอยู่อะ
เอ้ยมัดไว้ หัวหนี อันนี้อันนี้เราเป็นเป็นอันติ
ห้าง
ห้างห้างตรงอีเนาะ
ห้างตรงห้างน้าห้าง
ห้างตรงนั่งนะ
ห้างสวน
เนี่ยกินอย่างนี้
แบบโบราณ
เออแบบโบราณ
โชว์ กบของกินเอาไว้ ใส่โหมใส่ห่างเจอคนที่อื่นตีไกลกลับมาแสดงทำท่าทำทาง
อ๋อ
นั่งโคเข้าขันป่ามายังลองมา
อ๋อ เออ
สัมผัสเล็กๆน้อยๆนั่งย้องอยู่หันไทยโหม
เออ เออ เออเข้าท่านะ โอ้เหมาะแต่ อยู่นี่วันค่ำก็ได้หมูชอบถ่ายภาพนี่ มุมได้ก็ได้นี่หมดอ่ะ เออ
ร้านค้าขายร้าน ค้าค้า ที่สอง
อ๋อ
ไทยลือ
ขายของสิ อืม
เรือเล็บก็มี
งามแต่จ้ะ ยังอีกาหน้าแอวเห็นธรรมชาติ
พอวัดกงเนี่ยก็ไปแล้วก็วัดกงวัดนี้
วัดโกงนั่นสีอย่างก็นะ
สีมงคล
สีมงคลนะ วัดโกงนี้ยังไม่ได้แอวแต่จันไว้เก็บไว้บ้านนะ
อาจจะแต่งแบบโมเดิร์นหน่อยนั่น
เอาละ
อาจจะมาสมัยใหม่เนอะ
สมัยใหม่ก็
เน้นวิว เน้นร้านกาแฟในวัด
อ๋อชอบอย่างเงี้ยเพราะ โอ้หลวงพ่อสุดยอดอ่ะ แล้วอันหดน้ำหดฐานนี่เหรอ
หลวงพ่อนำวัด
โอ
หลว้งพ่ออาจารย์วัด
ย
พระคงศรีแต่แวบไปแวบมา
ไปไปมาครับ
หลับได้อยู่วัด
ต้องไปทำการสอนเนาะ ที่เขามีหน้าที่อาจารย์ช่วยกันทำ บทบาทคนละนี่กัน สุดยอดอ่ะ
โยมที่จะมาหามาหาละกันที่
เออมาหาตะกี้รู้กันจ้ะ อ่าข่อยละ
ออกวัดละ
ข่อยละ
โอ้ยรอบวัดละ
ข่อยละแต่บ่อิ่มจ้ะ บ่อิ่มบ่เต็มงามแต่งามว่า งามแต่งามว่า
เนี่ย
ของเพียคนมาตานนะคุณยังรัก เนาะ
ไว้เป็นชิ้น
ขอบคุณเอาไว้เก็บ
อ่า อ้าวหลานน้อยมาจากผาแมวมาต้วยหาหลวงปู่ จะมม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  มมมมม มมมมมมอันนี้ลูกหลานคนผาแมวน่ะนี่อย่าบอกเฮ้ยนี่ ลูกหลานคนมันผาแมวน่ะนี่ สาธุครับเอาพระเอก